สวัสดีครับ คลิปนี้นอและ Walking Thai Trip อยู่บนสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีครับ พามาดูความคืบหน้าการก่อสร้างที่ทำการสำนักงานกสทช.แห่งใหม่ ไปดูกันว่าตอนนี้มีการก่อสร้างได้มากแค่ไหน หรือว่าใกล้เสร็จหรือยัง ตามไปดูภาพต่างๆ รอบๆของการก่อสร้างครับ ว่าตอนนี้มีความเปลี่ยนแปลงหรือสร้างได้มากแค่ไหนครับ การก่อสร้างสำนักงานกสทช.แห่งใหม่นี้ครับ อยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี ซึ่งคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2566 นี้ครับ ซึ่งก็ไม่แน่ว่าจะเป็นอย่างไรต้องมารอดูปลายปีอีกทีว่าจะสามารถเสร็จทันหรือเปล่านะครับ ถือว่าเป็นโปรเจกต์สุดอลังการอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้ครับ เมื่อมีการก่อสร้างแล้วเสร็จครับจะย้ายจากที่ทำการเดิม ซึ่งตอนนี้ตั้งอยู่ที่ซอย 8 ถนนพหลโยธินครับ มายังที่ทำการใหม่แห่งนี้ครับ โดยตั้งแต่มีการยกเสาเอกเสาโทไปเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2562 ที่ผ่านมาครับ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก แต่อาจจะติดปัญหาเหมือนกับไซต์งานก่อสร้างอื่นๆ ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมาครับ ที่มีการปิดไซต์งานแล้วก็อาจจะมีการทำให้งานมีความล่าช้าไปกว่าแผนหน่อย แต่ว่าตอนนี้มีความคืบหน้าไปมากแล้วครับ ข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจ .com บอกไว้ว่า โครงการก่อสร้างสำนักงานกสทช.แห่งใหม่นี้ครับ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างมากถึง 2.64 พันล้านบาทครับ โดยมีบริษัท Powerline Engineering จำกัดมหาชน หรือว่า PLE ครับ ได้รับเป็นผู้ก่อสร้างและตกแต่งภายในอาคาร โดยมีระยะเวลาในการก่อสร้างตามสัญญา 1,080 วันครับ เป็นการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่จำนวน 3 อาคาร บนเนื้อที่ประมาณ 27 ไร่ครับ พื้นที่ใช้งานมากถึง 100,000 ตารางเมตรเลยครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของอาคารที่ทำการแห่งใหม่นี้ อยู่ที่อาคารลูกทรงกลม ซึ่งตั้งอยู่บริเวณหน้าอาคารอื่นๆครับ โดดเด่นมากๆเลย โครงการก่อสร้างสุดอลังการนี้ครับ ก่อสร้างตามมติของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือว่ากสทช.นั่นเองครับ ที่สร้างให้มีลักษณะเป็นคอมเพล็กซ์ 3 อาคารเชื่อมกันอย่างใหญ่โตอลังการเลยครับ ความแตกต่างระหว่างที่ทำการใหม่และที่ทำการเดิมของกสทช.ครับ โดยที่ทำการเดิมอยู่ที่ถนนพหลโยธินครับ เป็นสถานที่ค่อนข้างแออัดและมีการขยับขยายค่อนข้างยากครับ เมื่อย้ายที่ทำการใหม่มายังถนนรัตนาธิเบศร์แห่งนี้ ก็จะทำให้ดูมีความโอ่อ่าหรือว่ามีความกว้างขวางมากขึ้น ดูอลังการมากขึ้นครับ และยังตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วง รถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีครับทำให้การเดินทางมายังที่ทำการแห่งใหม่นี้ มีความสะดวกรวดเร็วและค่อนข้างโอเคกว่าที่ทำการเดิมที่ถนนพหลโยธินครับ เมื่อการก่อสร้างสถานที่ทำการกสทช.แห่งใหม่นี้เสร็จเรียบร้อยก็จะใช้เป็นสถานที่ทำการของคณะกรรมการกสทช.ครับ เพื่อใช้ปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารเกี่ยวกับงานคลื่นความถี่ การส่งเสริมกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มครองประชาชนผู้ใช้บริการด้วยครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของน็อตด้วยนะครับ ว่าน็อตจะพาไปดูที่ไหน หรือว่าพาไปดูการก่อสร้างหรือความเปลี่ยนแปลงอะไรครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ